สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ พ่อใหญ่ส่องพระบ้าน มาขอบคุณเพื่อนๆ ทั้งหลาย ที่ เป็น FC ติดตาม ช่องส่องพระบ้านทุกคนนะครับ พ่อใหญ่ส่องพระบ้านเปิดช่องมาได้2 เดือน มีเพื่อนๆ FC ติดตาม 500 กว่าคน ถือว่า เป็นเพื่อนที่คอยติดตาม รับชมอยู่ตลอดเวลา รู้สึก ชื่นใจ ดีใจ ประทับใจ เลยอยากจะออกมาขอบคุณเพื่อนๆ FC ทั้ง 500 กว่าคน ที่ติดตาม นะครับ ขอขอบคุณจากใจจริงนะครับเพื่อนๆ ผมเองไม่ใช่เซียน นะครับ เป็นเพียงแค่ผู้ที่ชอบศึกษาสะสม พระเกจิอาจารย์ พระสมเด็จวัดระฆัง พระเก่าพระเก็บ คนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ เนื่องจากว่าตัวเองได้ร่ำเรียนมาทางด้านประวัติศาสตร์โบราณคดี เอเชียศึกษา มีความชอบ เป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว มีโอกาสอยู่บ้าน2 เดือน เลยได้ รับชม พระ จาก YouTube ของพี่เทพไทย ซึ่งผมเองก็ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวกับพี่เทพไทยนะครับ แต่เห็นพี่เขาออกไปสัมภาษณ์ ผู้ที่ชื่นชอบพระสมเด็จ ทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ ถึงฝนจะตกฟ้าจะร้องแผ่นดินจะไหวฟ้าจะถล่มพี่เขาก็ไป ผมได้รับความรู้ ได้ รับแรงบันดาลใจ จากช่องของพี่เขาก็เลยอยากจะนำพระที่ตัวเองมีอยู่ ออกมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆบ้าง ซึ่งผมก็ไม่ใช่เซียนนะครับเพื่อนๆได้ฟังเซียนเล็กเซียนใหญ่เซียนบนห้างเซียนข้างถนนดูแล้ว ก็เลยอยากจะมานำเสนอพระที่ตัวเองมี ผมจึงขอบคุณทุกแรงบันดาลใจที่เพื่อนๆได้คอมเมนต์ชื่นชมติชมมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นยังไงกับผมก็รับฟังเพื่อที่จะมาพิจารณานะครับ เพราะเจ้าบุคคลสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านก็บอกพวกเราแล้วว่า พิจารณามหาพิจารณา พิจารณามหาพิจารณานะครับ เพื่อนๆถ้าเราเป็นคนที่ชอบศึกษาสะสมเรียนรู้พระ สมเด็จ หรือพระเกจิอาจารย์ เราต้องเปิดใจกว้างนะครับเพื่อนๆ เพราะองค์ความรู้เราต่างกัน เราได้รับการศึกษาที่แตกต่างกัน ดังนั้นเราจึงยอมรับในทัศนคติ ยอมรับในความเป็นอยู่ของ เพื่อนๆนะครับ พระไม่ว่าจะเป็นพระเกจิอาจารย์ หรือว่าพระสมเด็จนะครับ ถ้าเขามีอำนาจทางการค้า เขามีอำนาจทาง ตลาด เขามีอำนาจในสังคม ดังนั้นเสียงเขาจะดัง ถูกต้องไหมครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเห็นเซียนเล็กเซียนใหญ่ สร้างหนังสือ แล้วก็ อยู่ในสมาคมใหญ่ หรืออยู่ในชมรมใหญ่ หรือเป็นผู้ที่ มีเกียรติ มีอำนาจ มีบารมี ดังนั้นเสียงเขา ย่อมดัง ถูกต้องไหมครับเพื่อนๆ เขาจะถือพระ ราคา เป็นยังไงก็อยู่ที่เขาต้องการ ดังนั้นพวกเราชาวบ้านธรรมดา ถ้าไปจับไปถือพระแบบเขา มันก็ย่อมเบา ซึ่งมันก็แตกต่างกัน ดังนั้นเพื่อนๆ อย่าตัดสินพระ เพียงแค่อยู่ในมือใคร ต้องตัดสินพระว่า มีประวัติ มีตำนาน มีที่มา ที่สามารถอ้างอิง มีข้อมูลหลักฐานได้ ถูกต้องไหมครับเพื่อนๆ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆ เห็นพระ ไม่ว่า จะเป็นยังไงก็ตาม เพื่อนๆตั้งสติโยนิโสมนสิการ พิจารณาโดยแยบคายนะครับ พระที่ผมนำมาลงทุกคลิปตั้งแต่ต้นจนถึงคลิปนี้ ผมได้ศึกษาได้รู้ได้แลกเปลี่ยนได้วิเคราะห์ได้แยกแยะ ด้วยตัวเองแล้ว จะผิดจะถูกเพื่อนๆก็พิจารณานะครับ กับผมไม่ได้บอกว่าเป็นพระแท้ กับผมเพียงแค่บอกว่านี่คือที่ผมมี แล้วก็ออกมานำเสนอที่ตัวเองมีข้อมูลเพื่อนๆก็รับฟังแยกแยะวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวเองนะครับ ถือว่าเรามาแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งกับผมเองก็ได้แรงบันดาลใจจากช่องพี่เขา ซึ่งก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่ว่า ชอบดูในสิ่งที่ พี่ๆที่เขามีองค์ความรู้ที่พี่เขามีประสบการณ์ที่พี่เขามีเครื่องมือเขามาวิเคราะห์แยกแยะดูข้อมูลที่เป็นจริง เราก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมายนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับผมอยากจะขอบคุณเพื่อนๆ FC ตั้ง500กว่าคนที่ติดตามภายใน2เดือนนี้ วันนี้ก็เลยทำคลิป พิเศษนะครับ รวมพระเบญจภาคี ปิดตาก่อนนะครับเพื่อนๆชุดนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ จะจริงจะเท็จประการใดอยู่ที่ว่าเราต้องการ เรามีข้อมูล แตกต่างกันนะครับเพื่อนๆเป็นพระ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นพระที่ ท่านได้ สร้างไว้ นานแล้วนะครับ เป็นพิมพ์ตะภาพนะครับเพื่อนๆดูลักษณะ ลง ลักดำนะครับเพื่อนๆ ที่สำคัญจุดตายคือตรงนี้นะครับ เป็นพิมพ์ประกบนะครับจะต้อง โค้งมาด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับ ด้านนี้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่ ต้อง มนมาด้านหน้านะครับ แล้วก็ที่สำคัญ แขนท่านด้านซ้ายเราของพระต้องสูงนะครับ ขวาเราซ้ายของพระนี่ต้องต่ำนะครับเพื่อนๆถ้าดูด้านข้างอย่างนี้นะครับ แขนด้านซ้ายเราขวาของพระเนี่ยจะอวบใหญ่กว่า ด้านขวาเราซ้ายของพระนะครับเพื่อนๆแล้วก็สามารถตั้งได้นะครับ พระแท้นะครับต้องตั้งได้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆจับตั้งเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆอันนี้ลงลักนะครับ ลักดำนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ พระปิดตา ของหลวงปู่จีน วัดท่าลาดเหนือนะครับ ชลบุรี ท่าน เรียกว่าพิมพ์แข้งหมอนใหญ่นะครับ แคล้วคลาดรอดปลอดภัยเมตตามหานิยมนะครับเพื่อนๆ หลวงปู่จีนท่านเป็นอาจารย์ของหลวงปู่แก้ววัดเครือวัน เป็นอาจารย์ของหลวงปู่ไขวัดเชิงเลนด้วยนะครับเพื่อนๆ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นด้านหลังเบี้ยนะครับเพื่อนๆนี่ มวลสารแร่ธาตุครบนะครับ ซึ่งกับผมได้ลง คลิปก่อนๆไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆเข้าไปดูได้นะครับเพื่อนๆคลิปต้นๆนะครับ นี่คือปิดตาของหลวงปู่จีนวัดท่าลาดเหนือนะครับ ที่เขานิยมกันสุดนะครับเพื่อนๆ องค์ต่อมานะครับ พระปิดตาของหลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะครับ เมตตามหานิยม มหาโชคมหาลาภนะครับเพื่อนๆว่าน108แล้วก็เป็น พระที่มี มวลสารเรียกว่า เครือไก่กุ๊กหรือเครือกุ๊กไก่นะครับ ไก่ตัวผู้ยืนที่เครือกุ๊กไก่ตีปีกร้องไก่ตัวเมียวิ่งมาเป็นฝูงเลยนะครับเพื่อนๆนี่ คนรักคนหลงคนชอบติดต่อธุรกิจค้าขายกับใครมักจะประสบผลสำเร็จนะครับ แพงที่สุดในบรรดาพระเบญจภาคีนะครับเพื่อนๆมีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางนะครับหลังแบบหลังยัน แล้วก็หลังเรียบนะครับส่วนองค์นี้เป็นหลังเรียบนะครับเพื่อนๆผมได้ลงคลิปเป็นส่วน องค์ท่านแล้วคลิปก่อนๆเพื่อนๆไปหาดูได้นะครับนี่ เราก็จะเห็นเป็น มวลสารเป็นรากไม้ ชัดเจนผุดขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆนี่ นะครับ แล้วก็ องค์ต่อมานะครับ เป็น พระปิดตาของหลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัวกาญจนบุรีนะครับ มหาอุดคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะครับ เนื้อคุกลักนะครับ องค์นี้เราดูด้านข้างนี่นะครับ เป็นดอกพิกุลเลยนะครับ ที่เขาดูกันตรงนี้นะครับ อีกด้านก็เป็นลักษณะเป็นตัวยันนะครับด้านข้างอีกด้าน ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีเส้นบังคับพิมพ์ตรงนี้นะครับเส้นขอบพิมพ์ด้านล่าง สวยงามนะครับเพื่อนๆนี่ มหาอุดคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดรอดปลอดภัย อีกองค์นะครับเพื่อนๆองค์นี้ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ ว่ากันว่าราคาซื้อหาก็ มหาศาลนะครับองค์นี้ ดูข้างๆนี้เหมือนไข่ผ่าซีกเลยนะครับมีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลาง หลังนูน หลังเบี้ยแล้วก็หลังยันนะครับเพื่อนๆแต่องค์นี้เป็นหลังเบี้ยนะครับ แล้วก็คุกลักมานะครับเราจะเห็นมวลสารผุดขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆนี่ มวลสาร108ท่านเป็นพระเกจิที่รู้วันตายตัวเองนะครับ นี่คือเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะครับ จริงเท็จประการใดแล้วก็พิจารณาโดยแยบคายนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือเป็นพระบ้านๆนะครับ ชุดต่อมานะครับเพื่อนๆ ที่อยากจะนำเสนอกับเพื่อนๆคือชุดนี้นะครับ ชุดเบญจภาคี พระรอดนะครับพระรอดมหาวันอายุก็ 1,200 ถึง 300 ปีนะครับ 1,300 ปีโดยประมาณ ในบรรดาเบญจภาคีท่านจะมีอายุเยอะสุดนะครับเพื่อนๆนี่ แกร่งเป็นหินแล้วนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ เล็กแต่จิ๋วเล็กพริกขี้หนูนะครับเพื่อนๆนี่ ดูลักษณะนี้เนื้อออก เขียวเลยนะครับเพื่อนๆเป็นดินเผาที่แกร่งมากนะครับ เอาท่านไปขีดกระจกนี้กระจกแตกเป็นรอยเลยนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ เล็กพริกขี้หนูนะครับ แกร่งมากนะครับ 1,300 ปีแล้ว มาอีกองค์นะครับเพื่อนๆองค์นี้คือ พระผงสุพรรณนะครับ พระผงสุพรรณอายุ700 ปีนะครับคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะครับเพื่อนๆมีทั้งหน้าหนุ่มหน้านางหน้าเทวดา หน้าแก่ส่วนของผมนี้พระผงสุพรรณหน้าแก่นะครับเพื่อนๆดูอกท่านเนี่ยเหมือนหัวช้างเลยนะครับเพื่อนๆทุกอย่างได้จุดตามที่ เรานิยมนะครับเพื่อนๆเนี่ย ด้านหลังก็ มี รอยนิ้วมือของท่านฤาษีพิมลาไลยด้วยนะครับ นี่คือพระผง สุพรรณนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นพระ สมเด็จนางพญาพิษณุโลกนะครับ กรุวัดนางพญาอายุ400 ปีนะครับ เป็นพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับเพื่อนๆอกนูนยกไหล่นะครับ ลงลักดำนะครับเพื่อนๆองค์นี้ ด้านข้างก็ปาดจากบนลงล่างนะครับปาดเฉียงมาอย่างนี้นะครับ ด้านหลังก็มีรอยนิ้วมือด้วยนะครับ ถือว่าเป็นพระที่ เมตตามหานิยมนะครับ แคล้วคลาดรอดปลอดภัยทำมาค้าขาย ไปไหนมาไหนติดต่อธุรกิจกับใครมักจะประสบผลสำเร็จนะครับ สมเด็จนางพญากรุวัดนางพญาพิษณุโลกนะครับ องค์นี้ แล้วก็ องค์นี้นะครับพระรอด กรุวัดบรมธาตุนะครับ อายุก็400กว่าปีมีกูแล้วมึงไม่จนนะครับเพื่อนๆเราจะเห็นแร่เม็ดมะขาม ผุดขึ้นเต็มเลยนะครับเพื่อนๆในแร่เม็ดมะขามนะครับ มีกูแล้วมึงไม่จนนะครับ เก่าแท้แน่นอนนะครับองค์นี้เพื่อนๆดูนะครับนี่ ด้านหลังมนแกร่งนะครับดูเนื้อนะครับ ถ้าดูพระ ซุ้มกอให้ดู ด้านข้างนะครับ ซ้ายเราขวาองค์พระนี้ จะใหญ่นะครับ แล้วก็ด้าน ขวาเราซ้ายองค์พระนี้ จะคมจะบางจะเล็กนะครับเพื่อนๆนี่ ดูนะครับ นี่คือพระซุ้มกอกำแพง เป็นพระ แห่งเมืองเศรษฐีนะครับว่ากันว่า คนกำแพงในสมัยนั้น แผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองในน้ำมีปลาในนามีข้าว ร่ำรวยขนาดที่ว่า ต้องเอาเพชรเอาทอง มาสร้างกำแพงวังกำแพงเมืองเลยนะครับเพื่อนๆร่ำรวยอุดมสมบูรณ์มากในยุคนั้นจึงได้ชื่อว่า พระซุ้มกอกำแพงมีกูแล้วมึงไม่จนนะครับเพื่อนๆนี่ ในสมัยนั้น ผู้คนที่เมืองกำแพงในยุคนั้นร่ำรวยในน้ำมีปลาในนามีข้าว ผู้ครองเมืองถึงกับเอาเพชรเอาทองมาสร้างกำแพงบ้านกำแพงเมืองเลยนะครับเพื่อนๆขนาดนั้นเลยนะครับ ท่านจึง มีฉายาว่ามีกูแล้วมึงไม่จนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ราชาแห่งพระทั้งปวงนะครับ ได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งพระเบญจภาคีนะครับ ก็คือสมเด็จวัดระฆังอายุท่าน170 ปีโดยประมาณนะครับ170 ปีนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูองค์นี้นะครับ สี ก้านมะลิแห้งเลยนะครับวรรณะท่าน เราจะเห็นเป็น หวายผาซีกเลยนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ หวายผาซีกเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปเต็มก็ ย้อนดูได้นะครับผมได้ทำไว้แล้วคลิปต้นๆนะครับเพื่อนๆ นี่คือสมเด็จวัดระฆังนะครับ อายุก็170 ปีนะครับ ดูสีออกก้านมะลิแห้งเลยนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจึงได้ออกคลิปพิเศษนะครับ ออกมาขอบคุณกับเพื่อนๆ FC ทั้ง500กว่าคนนะครับ2 เดือนที่ผ่านมาอยู่บ้านครับไม่ได้ออกไปไหน มีเวลาเลยนำคลิปนี้ออกมาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆรับชมได้นะครับผมก็จะนำพระเก่าพระเก็บพระเกจิอาจารย์ รุ่นต่างๆจังหวัดต่างๆที่มีนะครับที่ผู้คนในแวดวงเขา อยากเจออยากต้องการอยากเห็น ผมก็จะนำออกมา นำเสนอทางช่องส่องพระบ้านนะครับ ผมไม่ได้จำหน่ายพระไม่ได้ปล่อยพระไม่ได้ขายพระนะครับเพื่อนๆแจ้งให้ทราบนะครับเพียงแค่ว่านำพระที่ตัวเองมีออกมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เท่านั้นเองนะครับ เนื่องจากว่า ผมได้ชม ช่องของพี่ไทยเทพแล้ว ตอนนี้พระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จที่สร้างในคราวในวาระต่างๆมากมายหลายบล็อกพิมพ์มากมายหลายเนื้อไม่ได้อยู่แค่จำกัดว่าต้อง5พิมพ์พิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เส้นด้ายหรือพิมพ์เกศบัวตูมหรือพิมพ์ปกโพ หรือพิมพ์ ฐานแซม5พิมพ์ที่เซียนเขาพูดเท่านั้น หรือไม่ใช่เฉพาะแค่5เนื้อที่เซียนพระเขาบอกเท่านั้น มันมีเยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆมวลสาร แม้กระทั่งบล็อกพิมพ์ที่แตกหักเจ้าพระคุณท่านก็เอามาบดเป็นมวลสาร ผงใบลานเผาเจ้าพระคุณก็เอามาบดเป็นมวลสาร เมล็ดต้นโพที่ร่วงหล่นกระเด็นกระดอนมาในกำแพงแก้วโบสถ์วัดระฆังเจ้าพระคุณก็กวาดเอามาเป็นมวลสาร ดอกพิกุลที่ร่วงหล่นกระเด็นกระดอนมาในเขตกำแพงแก้วเจ้าพระคุณก็กวาดเอามาตากแห้งบดเป็นมวลสาร ข้าวสารที่เจ้าพระคุณฉันก็เอามาเป็นมวลสารก็มี ดอกไม้ธูปเทียน เกสรดอกไม้ชนิดต่างๆที่ญาติโยมมาถวายพระในพระอุโบสถ เจ้าบุคคลก็นำมาเป็นมวลสารนะครับเพื่อนๆถ้าเราศึกษาตามตำราตามข้อมูลตามคำจารึกที่ได้บอกไว้เราก็จะได้พระสมเด็จวัดระฆังมากมายเลยที่เป็นองค์จริงที่ทันยุคท่าน ดังนั้น ผมดูช่องของพี่เทพไทยแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจอยากจะออกมานำเสนอบ้างเพราะเป็นข้อมูลที่เป็นจริงจากปากของผู้รู้จริง และหลายท่าน ทุกภาคทั่วประเทศไทยก็ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ใช้เครื่องมือที่สามารถประจักษ์จับต้องได้ เป็นเรื่องจริงที่ปรากฏในประวัติศาสตร์ซึ่งผมก็เกิดแรงบันดาลใจ อยากจะออกมานำเสนอบ้างนะครับ เพื่อนๆรับชมแล้วติดตามแล้ว คอมเมนต์ให้กำลังใจพ่อใหญ่ส่องพระบ้านด้วยนะครับ ตามคำที่ เป็นข้อเท็จจริง มีข้อมูล ติชมคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำที่สุภาพ นะครับเพื่อนๆ ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจ FC คอยติดตามช่องส่องพระบ้าน ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ โชคดีมีชัยปลอดภัยจากโควิดนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใหญ่ส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ